สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะ อยู่ใกล้ๆกับนาหม่อมนะครับ ตรงนี้คือตรงไปเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรจะเป็นธุดงคสถานควนสำรุดนะครับควนสำรุด เป็นถนนคอนกรีตนะ ที่ดินแปลงนี้ห่างถนนคอนกรีตประมาณร้อยเมตร ถนนคอนกรีตที่มีไฟฟ้านะครับมีไฟฟ้า เนี่ยสายไฟที่เขาต่อมา ลงไปในตรงนี้เป็นที่ดินจัดสรรนะเป็นที่ดินจัดสรรแปลงใหญ่เลยนะแปลงเป็นไร่ พามาดูที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงนี้เลยแปลงนี้แหละ เนื้อที่ สามไร่แปดสิบเจ็ดตารางวานะครับ ติดถนนนะติดถนนเส้นนี้เลย ใกล้กับโครงการบ้านจัดสรรเอ้ยไม่ใช่โครงการที่ดินจัดสรร แปลงข้างล่างนะครับเป็นแปลงใหญ่นะ ถนนคอนกรีตห่างถนนคอนกรีตนิดเดียวเอง ปรับ ปรับเกลี่ยต้นไม้ออกแล้วนะ ที่สูงนะครับที่สูง ที่สูงน้ำไม่ท่วมแน่นอนเลยห่างมอ มอหาดใหญ่นะประมาณ สิบนาทีเองนะครับ ใกล้นิดเดียว ใกล้เมืองหาดใหญ่ด้วย ที่ดินแปลงนี้จะต้องรอพัฒนานิดนึงนะครับ แต่ว่าสามารถมาทำเป็นบ้านสวนอะไรได้นะตอนนี้ ดูนะครับดูสภาพแวดล้อม เงียบสงบ ภูเขาล้อมรอบเนาะภูเขาล้อมรอบ วิวสวยใช้ได้เลยครับ มาดูมาดู สามไร่แปดสิบเจ็ดตารางวา ขายยกแปลงนะครับ สี่ล้านห้าแสนบาท โอ้ยทำท่าไม่สบายอยู่หลายวันแล้วเนี่ย โอ้ย ช่วงนี้อากาศแปรเปลี่ยน แปรปรวนมากเลยฝนฝนร้อนร้อน โอ้ยไม่ค่อยสบายเลย เสียงก็ไม่ค่อยมี โอเคนะครับ เดี๋ยวตำแหน่งเนี่ยผมจะเขียนไว้ข้างหลังนะครับจะลงรูปไว้ข้างหลังตำแหน่ง ใกล้เมืองหาดใหญ่นิดเดียวเอง สามไร่แปดสิบเจ็ดตารางวานะครับขายยกแปลงสี่ล้านห้าแสนบาท เอกสารเป็นโฉนดนะเอกสารเป็นโฉนด โอเค สวัสดีครับ